เตรียมตัวแจ้
มึงไม่เล่นแชมเบอร์วะ
แชมเบอร์ไม่มีอยากเล่นที่ผายเนี่ย
หายอะไร
กูก็อยากลองเล่น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันรู้ว่า
แต่กู
เธอมันยิงใส่ตีนตัวเองให้ทำไง
กูว่าคุยกับเมียกูไม่อยากคุยกับใครสักคนแล้ว กูจะเลิกคบเพื่อนที่ติดเมียไอ้กำจรก็เหมือนกัน
ไปไหน ไปไหนกันดี
ไปทางของใจที่เธอต้องการ
ตามหา
ไป
นี่นี่พี่เปลี่ยนมาเป็นมีดคู่กับสันละ
เฮ้ย
หาอะไรกินอยู่
นี่ เอาเอาเอาสันเล่นตัวอะไร
ลุกมานี่ก็ตีหนึ่ง
ทำไมไม่มีไส้ไม่มีพุงเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะ
ชวนตื่น
พี่จะตาม
เอาเอา
โอเคไปบุก
เยสโคตรเท่เลยมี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 
มีเหรอ
โอ้โห ตุ่มตุ่มตุ่ม โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยสัตว์
ไหน
ช่วยยังไงโดนสตันเหมือนกัน
ใครเจ็บเดินมา
ครับพี่ครับ
เอาค่ะ
เอาบอมเข้าบีเพื่อนไปซีสุดท้ายแล้ว
เว้ยไปที่สามเสก
Spike down B.
เหี้ย
อยู่อยู่ back site back site
โอ้มันเยอะจังอ่ะเยี่ยบีสามตัว
เอ้าเดี๋ยวข้างในสุด
One enemy
สวย
ตัวนี้เจ็บแล้วครับ
ไปเลย
แบ็คไซด์อยู่ตรงนี้ ระวังซ้าย
หิวตีนวัยรุ่น
ไอ้ไอ้นี่มันยิงกูจากข้างหลังสุดอะ
Concealment. Obscuring vision.
ไม่ดมหมอกมันดมหมอก
ย่องไปเอ
เนียนเนียนไปที่อื่นเนียนไปที่อื่น
ติดอะไรวะเนี่ย
ติดประตูธรณีประตู
ต้องไปซีนะเอไหมครับ
ติดหำตัวเอง
น่าจะได้ยินเสียงตีนเหมือนกันนะ ตุลบังอะ ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
อุ้ยมันฮิวตัวเองไปแล้วแหละ
Ten seconds left.
เชี่ยมหลุดปะเนี่ย
พี่
เออ แอบมาฮีนเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
ครับ
อืม
Push forward, Charlie. Reloading.
อ้าว
โยกเอก็ได้นะ
จะเอาเหรอคะ
มันมันเป็นประเภทโยกไป
โอเคงั้นเราไป
แล้วมันก็เดินมา
มาละ
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
มีปะ
มีมีปืนนะ Spectre
โอเค
มี Vandal ด้วย
โอเค
ชิบหายแล้ว
Spike down mid.
เจลบหกเก้าซีลิงก์แบบตาย
ชิบหายแล้ว
Last player standing.
อ๋อ แปดสิบสอง
ตลาดจน
ตลาดตัว
โอ้โห
โอ้โหแม่งเดินลากไปเลย
ปาดหน้ากู
<chuckles>
มาก
อะไร
สมเพศ
อะไร
<laughs> สมเพศตัวเอง
มีมีมีลองตัวหนึ่งด้วย
โอ้โอ้เฮ้ยโผล่มาหัวเม็ดเดียวอะไร
Right there.
มาระดับปีศาจคิวจอยอยู่ในไซต์
อุ้ย
พี่เมื่อกี้ได้ซื้อป่ะ
ไม่ได้ซื้อซื้อ
ไม่ใช่ ได้ซื้อป่ะ
โอ้
ซื้อไอ้ปืน
ไปไหนก็โดนแถบ
มองนะ
หนักมาก
เหี้ย
เอาเอา
Player standing.
มัน
ดูดิมันให้เม็ดเดียวตลอดเลยอ่ะมันเกิน
มีมีอีกนะเจ๊
ร้อยยี่สิบ
มันโคตรเวอร์เลยเว้ยเหี้ยทีนี้แม่งโคตรเวอร์เลยชนะยังไงอ่ะ
มึงมันยิงไหม
โอ้ยกูเจ็บหัวไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยยิงแต่หัวกูเลย
โอ้โหโอ้ไม่ลองนะไม่ลองนะ
เยี่ยม
โอ้โหไม่ลองไม่ลองไม่ลองโอ้โห
มองมองหน้ากูมองหน้ากูมึงเห็นมึงเห็นรูปบนหัวกูป่ะเหี้ย
โอ้โหโอ้โหไม่ลอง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 
ไอ้เหี้ย
<chuckles> จะดันยังไงวะนะ
ข้างบน
How to ดัน
สวย
อ๋อ
สวยค่ะ
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
โอ้โห
สีดันแล้วสีดันแล้ว
จอย
ระวังเอดันนะกูหาเจ็ตอยู่
Get out of my way.
นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลบห้า
เข้าบีได้นะ
บี
บีเคลียร์
ใจเหี้ย
อยู่ซีเลยอยู่ซี
โอเครถแฟตอยู่บีอยู่บี
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อยู่หลังอยู่หลัง
ไปบีหลังหลัง
ช่วยผมหน่อยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
เขาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ขวามือ
My own style where I take killer.
มึงมันเป็นตี้ปีศาจหรือเปล่าวะ
เออมันเป็นตี้ปีศาจมันให้แต่หัวเลย
นี่แม่งแบบเกินไปอ่ะ
สงสาร
เล่นเหมือนคน
เออเอ้า
ว่าละมันปิ๊กเดียวเลย
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายมันอยู่ซ้ายตอนแรก
หวยเอ้ยร้อยสี่สิบแปดไม่ตาย
Spike down. C.
เฮ้ย A เคลียร์ A เคลียร์ A เคลียร์
มันไม่ออกไปไม่ได้
เอ้าโหเศษออฟเออ
มีมีคิวจอย
แต่ว่าคิวจอยมันไม่มีกล่อง
คิวจอยมันโหดเลยนะ
แต่เสกคิวไปแล้ว
คิวก็ได้
Cutting their vision. Thirty seconds left.
ได้อยู่หลัง
In sight.
โอ้โหเกือบเกือบ
เดินยังไม่ตรงเลยอะ
เอง
ไม่ไม่
We are Valorant. We are fighters.
ใจ ใจจดจ่อว่าตอนนี้ต้องไปตากผ้าแล้วนะอะไรเงี้ยกลับมาอาจจะดีขึ้นก็ได้
มาตากอะไรตอนตีสี่วะ
ก็พี่เพิ่งกลับมาอ่านมาถึงตอนเที่ยงคืนเองช่วงนี้บ้างานนิดนึง
ไปเล่นสร้างตัว
ใช่ใช่
โอ้ยบอกกินเลย
ทำงานจนเพื่อนจะเลิกคบแล้วเนี่ย
Pulling them in.
มันอยู่ข้างบนหน้าต่าง
อยู่ขวาอยู่หลังนี่ล่างล่างมาตรงตลาดอยู่ตรงขวาเจเจอะอยู่ริมประตูเลย
เจ็บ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 
สองตัวเลย
เอ้า
แต่ต้น
เลิศหัน
เก้าสิบสี่เก้าสิบสี่
Covering it.
เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้เฮียเอ้ย
เล่นเล่นเหมือนไม่เจ็บเลยแบบเนี้ย
เด็ก แม่งดักเฮียอะไรวะน่ะเมื่อกี้ไม่อยู่ซ้าย
ลงไปแล้ว
ทำไมมันไวจังวะเออ
ออกกูว่าแล้ว
ได้อาร์ติค
<laughs> อย่างเฮียเลย
Check me then, eh?
Do you need
Reloading.
What do
Someone get this.
บีดเล่นกระหลัดตลอด
เออโอดี
หมออยู่กลางตลอด
เราไม่ลองดันเอดู
มันจนนะ
ไม่อยากเจอคิวจอยว่ะ
ไวเปอร์
ไม่เอาเล่นยาก
เฮ้ย
เอเหรอ
เจเจไม่มีปืนไม่มีปืน
โดนหมอ
เออแลกกันไปดีซ่า
เดี๋ยวเราจะไปชุบคุณพีขึ้นมา
สวยอันติพร้อม
One enemy remaining.
โหกูไม่ต้องให้กูแช่อันติเลยหรอกไอ้บ้าเอ้าไอ้บ้าไม่ให้กูแช่อันติ
สวิตช์ยังอะ
Last round in the half.
โอ้ตีตื้นปะ
อุ้ย
เอ
เชฟมาเล่นเอตลอดนะ เชฟกับไวเปอร์ กลางเป็นเป็นเศษกระดาษเป็นบีด
บีดแล้วก็คิวจอยเป็นสี่
จอยซี
<laughs> รอหัวไว้ว่าล่ะหันมาดิมันดันช็อตมาตลอดอะ
เคเจอยู่กับเรา
ลองลอง
เฮ้ยแต่ว่าบีดบีดมาบีดมานี่บีดมาเอบีดมาเอบีดมาอยู่เอแสดงว่าดับเบิลดอต้อง
หมออยู่บี
เจอยู่ซี
คิวจอยอยู่ตลาดเมื่อกี้
ปาระเบิด
You should run.
อยู่ back site อ่ะ
มีมีเซเอเอลองยังมี
สวย อันติเหลือไวเปอร์กับบีดยังไม่ได้ใช้ระวังที่แคบๆด้วยนะ
เอยังมีคนนะ
อ้าวแม่เราอยู่บีเราอยู่บี
เอย้ายแล้ว
ไมโอที่ไหนอ่ะ
ไม่วที่เอ
หน้าบีมีนะไม่ใช่หน้าบีสิไอ้ตลาดเข้าบี
君の虜になってしまえばきっと。
อุ้ย
เอโล่ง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 
อ๋อแมน
ไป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 
โอ้โหแม่งเสียดายตัวเองชิบหายเลย
อืมสี่สิบในบี
Thirty seconds left.
นี่ใช่กับ
มามามา
หลังมาสองตัว
ชิบหายแล้ว
หนีไปซะ เค โอ กูจะต้านตรงนี้ไว้เอง มึงยังไม่โดนสตัน เพราะงั้น หนีไปและทำภารกิจให้สำเร็จซะ
ไม่กูจะไม่ทิ้งเพื่อน Astra มึงก็ด้วย อา
เนี่ย
โอ้ หน้าตึงดึงคมสันเลย
ออกออกกูออกกูออก
หน้าตึงเลยหน้าตึง มีคนหน้าตึงดึงกางเกงในด้วย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ขอหน่อยขอหน่อย
อ๋อต้องดึงกางเกงในด้วยใช่ไหม
อืม
ยืดมาแล้วนายเหี้ยอย่าดึงเยอะ
อืม
ตะกี้ตะกี้ที่ไปฆ่าไอ้ไวเปอร์ได้เพราะว่าแม่งเปิด เปิด ulti แล้วแม่งก็เอาปืนยืดออกมาแล้วก็แบบยืนย่อย่อย่อแบบจะดักคนอะ ก็ยิงหัวซะ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางน้ำแข็งนะ
เดี๋ยวบนตัวกูมันมีแผลได้เหรอ
เออยังไม่มา
โอ้เยอะ
ที่อยู่กระดาษ กระดาษจะเข้า
เข้าแล้วเข้ากระดาษละ
เข้ามากระดาษ ช่วยด้วย โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด
โทษโทษพี่
กระดาษ
อุ้ยเหี้ยเจ็ดสิบห้าแม่งโอ้ยคิวจอยสัตว์ไหลดอกเลยนะมึงเหี้ย
ขอโทษขอโทษ
ไอ้
ผมไม่เห็น
อะไร
ไม่ได้สู้มันไม่ได้ไหลตาย หงุดหงิดว่ะ
<chuckles>
มันเหี้ยแบบอยากจะบิด
น่ากลัวจัง
เออ
อืม
มีเพื่อนน้อยอยู่ด้วย
แม่งวิ่งห้าตัวเลยอะไรเงี้ยกระดาษอะ
งานฝากเล่นมิดหน่อยนะเดี๋ยวรอเล่นเราไปยิงฮะ
ไม่มีเลยน่าจะ C
เอ้ากดผิด
C
เสียงซี
เออ
ซีซีซี
มานะ
C แน่ โอเคเดี๋ยวไปช่วยในซีไซด์เลย อันนี้ พอแล้วคุ้มแล้วมากูช่วยมึงเอง
Spike down, C.
พี่คุณพี่เอาไปขวาหน่อยขวาขวาขวาเดี๋ยวจะฮิวให้ขวาไอเตอร์เออซ้ายขวา
จะไปดับ จะไปดับหลัง อ้าวแล้วมันมีเฟกเตอร์อะไรไงวะสัตว์บายเลยเหรอ
บายมา
มีอีกตัวมี ตัวไวเปอร์
One enemy remaining.
เคเจด้วย
Spike down, C.
ขวาอ้าอีสันกูอยากยิงยิงเซลจอยมั้ง
จู่ๆก็เล่นได้วะ
<chuckles>
นี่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  นี่นี่
พลังดึงกางเกงในว่ะ
เนี่ยเสียไว้ให้ไอ้สัส
นี่นี่กูให้
จับจับ
เก็บที่เท่าเทียม โอ้แต่ผิดทาง
โอ้โหเอเพียบเอหมด สวย มาดักหลังแล้ว
อุ้ยเข้าแล้ว เต็มเลย
short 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 มี
ซ้ายเข้าแล้วหลังซ้ายสองตัว
ลอง short ลอง short short short
ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
One enemy remaining.
ขอโทษโทษทีโทษที คุยกับเพื่อนอยู่เมื่อกี้
เอ้า อะไรวะเนี่ย
เอ้าไหล
เก็บเก็บปืนได้ครับมีปืนให้เก็บมีปืนให้เก็บ
ตะกี้กูไปจูบมันไอ้นี่
ไหลไหล ไหล เมื่อกี้พี่เห็นสัตว์แม่งไหล
กูเดิน กูเดินไปจูบแม่งเลย
ไหลไป
ครับ
กูกูกู
ไหลแบบ
กูไหลไปเลียปากแม่งเมื่อกี้
<chuckles> เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย โอ้โห
มัน
ทำไมให้คนที่เขาอยู่คนเดียว
แสบก็ได้
เชี่ย
เมื่อกี้แสบเพราะมันแสบตา
แม่งยืนยืนยืนย่อเฮียกูแบบ
ไหนแล้วมึงวิ่งไปช่วยเขา
จูบท่าเจ้าหญิงอะ
อย่าโฟกัส
ไหม เออเมื่อกี้เหมือนท่ามึงอุ้มเสกเลยอ่ะ
เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ
ตีที
เอาชิบหายละ
ผมเห็นซีคนเดียวเลย
ขอโทษขอโทษสัน
เออ
เยอะเยอะเยอะ
อ้ว โอ้โหอยู่ข้างนอกหมดเลย
โอ้โห สวยสวย
สวยสวย
สวยจัด
Spike down, C.
อยู่คอบบี้อยู่
เออมันอยู่ร่องมันอยู่ร่อง โอ้ เออ
ข้างนอก
เออ เออ
<chuckles>
ไม่ได้ยิงอีคิวจอยคิวจอยมันอยู่ไหนวะ
เราไม่โคตรสตองก้าเลยว่ะ
ตายตัวแรก
มัน มันไม่เข้าอ่ะมันรอใช้
ใครฆ่ามัน
skill หมดก่อนแล้วค่อยออก
ครับ
เฮ้ย
เรียกพีแล้วผมรู้สึกแกไม่รู้
โอ้ยเอเพียบ
เอ
เฮีย เอเพียบเอเพียบ เอเพียบฟูเดย์เอเพียบฟูเดย์
โอ้ แรงเจอร์
โอ้โอ้เหี้ยเกือบตาย โอ้แตกเย้ย ออฟกูยังไม่ได้เล่นเลย
Last player standing.
โอ้โห
เนียนอยู่เนียนอยู่
หมอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย็ด
Spike down A.
อ๋อหอย
สักหน่อยไป เออออฟออฟออฟ
อุ้ย
ข้างหลังข้างหลังกำแพงข้างหลังกำแพง
ออฟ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 
หลังกำแพง
หลังกระแพงเนี้ยนะ
เออ
กระสุนไม่พอ
โอเค
กูมีตังค์กูมีตังค์กูมีตังค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอมาขอมา
ไม่เป็นไร
ออฟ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 
อย่าเฮ้ย
ยาฮู
อย่าเฮ้ย เอ๊ะพวกเราเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า
อืม
แฮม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 สัตว์
จัดทีมไปแข่งปะ
ไม่ยืยไม่ไหว
แข่งพีบีอะ
เฮ้ยอ๋อ อาจจะเป็นไปได้
เอเหรอ เสียงเสียง short A
อ่ะ ไวเปอร์เมื่อกี้มันเดินยิงเลยอะ มันทำยังไงให้เดินยิงได้วะ
เฮ้ยพี่ซีเข้า
มันก็กด W A S D พร้อมกับกดคลิกเมาส์เลยครับ C C
มีอยู่หน้าซีสองคนนะ
เออเอามา หน้าบีมีหรือเปล่า
อุ้ยเสียงเข้าหลัง
อยู่หน้าเราอยู่หน้าเราอยู่หน้าเรา
อยู่ในเกิดอยู่ในเกิด
อยู่คอบบี้คนหนึ่ง
One enemy remaining.
อยู่อยู่คอบบี้อยู่คอบ บี้
Spike down, attacker spawn.
โอ้ยผิด
โดนโดนโดนตรงร่องตรงร่องตรงร่อง
ไว้
เนี่ย
อุ้ยสะใจเมื่อกี้ยิงคิวจอยได้เลย เฮียกูนอนหลับฝันดีเลยสัตว์
Match point.
โอ้โห
กูได้กูได้คลิปไปตัดแล้ววันนี้
เยี่ยมเลย
แล้วพี่ต้องตัดคลิปยังไงอ่ะ
เออพี่มี
ตาย
พี่มีพวกแพลตฟอร์มปะล่ะ
ตอนตาย
แบบ แบบพวก OnlyFans อะไรพวกเนี้ย
มีกรรไกรไหม
โอลิ
ฮะ
เฮ้ย
โอลิแฟน
ฮะ เนี่ย
อืม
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 มันต้องมีแพลตฟอร์มก่อนนะ
เอเอเอ
โอ้ A เพียบ A หมด A หมด เออเออชิบหายละ
วินโดว์ตัวนึงวินโดว์ตัวนึง
โอ้ย เอ้ย
แตก
smoke มีรูไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย
กูไม่เห็นอะไรเหี้ย
Spike down A.
เออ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  หมดหมดหมด
Remaining.
เออโคตรเท่
โอ้โห
มาด้วยกันแล้ว
Defenders win.
โหดครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
ว้าฮะ
กูมายังไงวะจากล่างสุด